ครับ ต่อไปจะเป็นการสาธิตวิธีการใช้ Oracle Data Visualization นะครับในการแสดงผลข้อมูลหลายมิติในรูปแบบต่างๆ ที่น่าสนใจนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยสิ่งที่ต้องทำคือการนำข้อมูลเข้าสู่ตัวโปรแกรมนะครับ ก็คือมาที่หน้า Home นะครับ และกดปุ่ม Create นะครับ ปุ่มนี้นะครับ เสร็จแล้วเลือกเป็นตัว Data Set นะครับ ซึ่งข้อมูลเนี่ยเราสามารถเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลเพื่อนำข้อมูลเข้าสู่ตัวโปรแกรมได้นะครับ ตัวฐานข้อมูลก็อาจจะเป็นตัว Oracle นะครับ เป็น MongoDB เป็น MySQL หรืออะไรก็ได้นะครับผม สำหรับตัวอย่างข้อมูลในวันนี้นะครับ เราจะใช้ไฟล์ Excel นะครับผมก็กดที่ไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกเป็นตัวไฟล์ของเรานะครับ ก็คือ Sales 2016 นะครับ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยตัวโปรแกรมจะอ่านนะครับข้อมูลจากไฟล์ขึ้นมาให้เราดูนะครับ ซึ่งมีข้อจำกัดคือนะครับตัวไฟล์ Excel นะครับแถวแรกของ Spreadsheet นะครับจะต้องเป็นชื่อของ field ต่างๆ ของข้อมูลนะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็กดปุ่ม Add นะครับเพื่อเป็นการนำข้อมูลเข้าสู่นะครับตัวโปรแกรมของเรานะครับ เรียบร้อย จากนั้นนะครับเราจะทำการสร้างโปรเจกต์นะครับเพื่อที่จะใช้ในการแสดงข้อมูลของเรานะครับครับ เริ่มต้นนะครับ จะให้ลองนะครับนำข้อมูล3 field นะครับมาแสดงผลในรูปแบบของกราฟแท่งนะครับ ก็ให้กดเลือกนะครับ field นะครับ ใช้วิธีการกด Ctrl ค้างนะครับ เลือกที่ field depot name นะครับ units นะครับ แล้วก็ category นะครับ จากนั้นนะครับลากทั้ง3 field ไปทางด้านขวานะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวโปรแกรมเนี่ยจะสร้างการแสดงผลในรูปแบบของกราฟให้ ซึ่งตัวโปรแกรมนะครับจะเลือกลักษณะการแสดงผลให้อัตโนมัตินะครับ ตามข้อมูลที่เราเลือกเข้าไปนะครับ ก็จะขอเปลี่ยนนะครับจากกราฟนะครับแนวนอนเป็นแนวตั้งนะครับ กดที่ตรงไอคอนนี้นะครับ แล้วเปลี่ยนเป็น stack bar นะครับ คือเป็นกราฟแนวตั้งนะครับ จากข้อมูลนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเป็นการแสดงถึงนะครับว่าในแต่ละ depot name นะครับหรือว่าแต่ละที่สถานที่นะครับ จะมีสินค้านะครับอยู่กี่หน่วยนะครับ แล้วก็สินค้าประเภทใดบ้างนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าที่ซานดิเอโกกับที่นิวยอร์กนะครับจะมีจำนวนสินค้าอยู่มากที่สุดนะครับ เดี๋ยวจะให้ลองใช้วิธีการ sort นะครับเรียงลำดับจากมากไปน้อยนะครับ คลิกขวาที่หน้าจอนะครับ เลือก sort นะครับ เรียงจากมากไปน้อยนะครับ ก็คือจะเห็นได้ว่าจะมีซานดิเอโกมาเป็นอันดับ1นะครับ แล้วต่อด้วยนิวยอร์กนะครับ